สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้แพรรี่มีอาร์ Channel นะคะ พาทุกคนมาทานอาหารริมแม่น้ำปิงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ
ตรงนี้ทางร้านทำเป็นสวนหย่อมนะคะ เป็นแบบว่าต้นไม้น้อยใหญ่หลากหลาย ชนิดนะคะ มีน้ำพุแล้วก็สามารถนั่งทานข้าวมองแม่น้ำปิงตรงนี้ได้ด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเดินชมแต่ว่าไม่ได้นั่งทานตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน คือต้นไม้เขาสูงมากเลยนะ น่าจะเป็นต้นไม้เก่าอะค่ะ แล้วก็จัดสวนให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนมีลมอากาศสดชื่นมากๆค่ะทุกคน แล้วเราเดินไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนกัน ทางร้านเขาก็ตกแต่งได้ดีนะคะ จริงๆแทบจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เพราะว่าต้นไม้ใหญ่สวยอยู่แล้วนะคะ สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำปิงได้นะคะทุกคน บรรยากาศดีดีค่ะ ก็ทุกคนก็ลองแวะมาได้นะคะ เผื่อผ่านมาทางนี้ แอบเห็นป๊าป๊ากับมีอานั่งอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน <laughs> บรรยากาศดีค่ะ พาน้องมีอามาทานข้าวนะคะ ที่ จังหวัดตากนะคะทุกคน วิวร้านอาหารติดแม่น้ำปิงเลยทุกคน บรรยากาศเยี่ยมมาก ส่วนในร้านก็มี ที่นั่งให้เลือกหลากหลาย แล้วตรงนี้เขาเป็นดนตรีสดด้วยนะคะ แต่ตั้งแต่โควิดก็ไม่มีดนตรีแสดงนะคะทุกคน เราก็เดินลงมาตรงที่เราจะนั่งทานข้าว ก็ได้มองแม่น้ำปิงครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะ ที่เคยเห็นแม่น้ำปิงนะคะ น้ำลงก็จะมองเห็นเกาะตรงกลางอ่ะทุกคน บรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ ร้านก็มีที่นั่งเยอะทุกคนแบบสะดวกสบายมากสบายใจทานข้าวรับลม มองแม่น้ำปิงนะคะ อาหารมาแล้วค่ะทุกคนคือวันนี้เราอยากกินอะไรแซ่บๆเนาะเราก็เลยสั่งยำทะเลรวมมิตรมานะคะทุกคนเห็นสีซีดๆแบบเนี้ย รสจัดใช้ได้นะคะทุกคน แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นต้มยำไก่บ้านนะคะทุกคน
ต้มยำไก่บ้านนะคะ
แซ่บมากเครื่องถึงไก่บ้านจริงๆค่ะแต่ว่าจะมีความเหนียวนิดนึงนะคะทุกคน
โอ้น่าทานมาก
เปรี้ยวสะใจนะคะ แซ่บๆ แล้วก็มองวิวแม่น้ำปิงไป ทานข้าวไป โอ้ยวิวสุดยอดนะคะมีอาเขาก็
ยายกินอะไร
มามีหนูหิวข้าว <laughs> แล้วก็มองดูเกาะเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน น้ำมันลงอะเนาะ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะแบบว่าตกแต่งแบบ ไทยๆนะคะ ห้องน้ำก็สีทองอร่ามงามมาก นี่ถ่ายถึงห้องน้ำเขาเลยนะคะ เพราะว่าเขาตกแต่งสวยนะคะ ไอยราวดีนะคะ เชิญทุกคนแวะมารับประทานอาหารชมแม่น้ำปิงนะคะ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยค่ะ เขาก็จะประดับไฟสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ถ้าช่วงไม่มีโควิดเขาก็มีดนตรีสด ทานอาหารไปดูแม่น้ำไป ลมพัดสบายใจ ฟังดนตรีโอ้ยสุดยอดเลยทุกคน แวะมาพักผ่อนกันนะคะ ทุกคน ตอนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ได้ไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้รูปเพียบเลยค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆแวะมาตากนะคะ ต้องแวะนะคะที่ร้านนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ อาหารอร่อยรสชาติได้บรรยากาศดีนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ แล้วก็พนักงานต้อนรับเราเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ แพรรี่ มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ ถ้าไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งให้แพรรี่ด้วยนะคะ จะได้มาอัปเดตว่าเราไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ร้านอาหารอะไรบ้าง คาเฟ่อะไร สถานที่ใหม่ๆที่เราสองคนยังไม่เคยไปนะคะ เราก็จะไปเที่ยวนะคะ เพื่อเพิ่มความสุขให้กับตัวเองค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรรี่กับมีอาขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บจับจับ